สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำข่าวดีมาบอกอสมครับ เกี่ยวกับเรื่องบัตรสมาชิกฌกสอสมครับ อสมสามารถพิมพ์บัตรสมาชิกฌกสอสมแห่งประเทศไทยทำเองได้เลยโดยทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ให้กดลิงก์ที่คอมเมนต์แรกครับ หรือจะกดลิงก์ที่คำอธิบายคำอธิบายใต้คลิปนี้ก็ได้ กดแล้วก็จะเข้าไปเว็บไซต์ฌกสอสมนะครับ ซึ่งกดเข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เอามือไปกดที่ตรวจสอบสถานะการเป็นสมาชิกฌกสอสมครับ กดกดที่นี่ทีหนึ่งตามลูกศรชี้นะครับ เมื่อกดเสร็จปั๊บ ก็จะเข้ามาตรวจสอบสถานะการเป็นสมาชิก ฌกสอสมแห่งประเทศไทยเราก็กรอกเลขสิบสามหลัก ใส่ตรงช่องนั้นนะครับตามลูกศรสีแดงชี้แล้วก็กดค้นหานะครับ เมื่อเราเป็นสมาชิกอยู่แล้วก็จะเด้งรูปสีเขียวยิ้มขึ้นมาแล้วก็บอกว่าคุณเป็นสมาชิกหมายเลขสมาชิกเลขที่เท่าไหร่ ถ้าเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าเราก็ให้กดแถบพิมพ์บัตรสมาชิกนะครับ กดตามลูกศรชี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะขึ้นให้กรอกเลขที่บัญชีเพื่อยืนยันตัวตนนะครับให้เรากรอกเลขที่บัญชีที่เรารับค่าป่วยการทุกเดือนใส่ช่องตามลูกศรชี้นะครับ บัญชีอสมที่รับค่าป่วยการทุกเดือน หรือบัญชีอสมที่เราโดนหักฌกสอสมทุกเดือนนั่นแหละครับ กรอกลงตามลูกศรชี้สีแดงชี้นะครับแล้วก็กดปุ่มส่งข้อมูลนะครับ จากนั้นก็เขาจะถามว่ายืนยันการดำเนินการเราก็กดปุ่มยืนยันครับ เมื่อกดตามนี้แล้ว ระบบก็จะดาวน์โหลดบัตรสมาชิกของเรามาไว้ในเครื่องโทรศัพท์ของเรา บัตรจะไปอยู่ในค้นหาตรงที่ดาวน์โหลดมาไว้นะครับ เราค้นหาในโทรศัพท์ตรงที่ดาวน์โหลด มันจะอยู่ตรงที่ดาวน์โหลดนะครับ ส่วนสามารถค้นหาได้อีกตรงที่ไฟล์รูปภาพที่เราแคปหน้าจอโดยพอมาถึงขั้นตอนนี้พอเห็นรูปบัตรแล้วให้เราแคปหน้าจอไปด้วยนะครับ ถ้าเราแคปหน้าจอไปด้วยนี่มันจะหารูปบัตรได้สองที่ ที่ที่หนึ่งก็คือที่ที่เก็บรูปภาพที่แคปหน้าจอที่ที่สองคือที่เก็บเอกสารดาวน์โหลดนะครับ เมื่อเรามีรูปบัตรอยู่ในโทรศัพท์ของเราอย่างนี้แล้ว ก็ให้เราเอาไปให้ร้านที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ร้านร้านคอมพิวเตอร์ที่มีเครื่องพิมพ์สีพิมพ์ให้เลยครับ พอเขาพิมพ์ให้เราเสร็จแล้วพิมพ์ออกกระดาษเสร็จแล้วก็ตัดให้ขนาดเท่ากับบัตร เอ ที เอ็ม นี่แหละครับก็ไปเคลือบก็บัตรนั้นก็จะนำไปใช้ได้ ใช้อะไรครับใช้เพื่อแสดงว่าเราเป็นสมาชิกอันที่หนึ่งอันที่สองใช้สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าบัตรเพื่อดูการหักเงินต่างๆย้อนหลังนับแต่เราเป็นสมาชิกจนถึงงวดปัจจุบันได้ นี่ก็คือวิธีพิมพ์บัตรด้วยตนเองนะครับ เวลาเราเอาไปให้ทางร้านคอมพิวเตอร์นี่เราก็อาจจะขอเป็นเพื่อนทางไลน์กับ เจ้าของร้านคอมพิวเตอร์เขาแล้วส่งรูปบัตรที่แคปหน้าจอเอาไว้หรือส่งรูปบัตรที่เก็บไว้ในไฟล์ดาวน์โหลดส่งทางไลน์ให้กับเจ้าของร้านเจ้าของร้านก็จะ เอาไปพิมพ์ต่อหรือเราจะยื่นโทรศัพท์ของเราให้เจ้าของร้านเอา มีวิธีเอาเอาเองเขาแล้วก็ให้เขาพิมพ์ออกกระดาษให้ด้วยเครื่องพิมพ์สีแล้วจึงเคลือบนะครับ ทั้งหมดก็คือ นับว่าเป็นข่าวดีครับ ที่หลายคนอยากได้บัตรนะครับ ตอนนี้ ทางสมาคมฌกสอสมเขาให้สามารถ อสมพิมพ์เอาบัตร ด้วยตนเองแล้วนะครับ หากใครทำไม่เป็นก็ให้ลูกหลานทำให้นะครับ หากมีเพื่อนอสมในหมู่บ้านเดียวกันหลายคนก็ให้คนที่เขาทำโทรศัพท์เก่งๆทำให้ก็ได้สำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ